สวัสดีครับ จากเพจมีด Aranyik อยุธยาปลีกส่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวตีร้อนนะครับ ตัวนี้ขายดีมาก บอกเลยว่าขายดีมาก เพราะว่างานดีนะ งานดีแล้วก็คมมาก ตัวนี้มาพร้อมฝักหนังสีดำแบบนี้ มาพร้อมฝักหนังสีดำแบบนี้ มาดูตัวมีด ตัวมีดจะเป็นแบบนี้นี่ โฟกัสงานให้ลูกค้าดู นี่ เป็นเขาเรียกว่าด้ามไม้แดงนะ ตัวนี้เป็นด้ามไม้แดงสันหนาดู สันหนามากเหมาะกับการใช้งานเลยตัวนี้ คมกริบ คมกริบเลยใบมีดยาว 10 นิ้ว สันหนาประมาณ5-6 มิลน่าจะได้นะ5-6 เดี๋ยวมาลองความคมกันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวก่อน นี่ นี่ คมนะ เดี๋ยวจะลองรีวิวฟันไม้ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปต่อไปเดี๋ยวไปดูรีวิวฟันไม้ให้ดู